ทุกคนนะคะวันนี้ฟีฟ่าเป็นวิทยากรด้วยนะคะอบรมเกี่ยวกับ Canva ให้กับนักศึกษานะคะคณะวิทยาการจัดการนะคะทุกคนแล้ววันนี้ค่ะก่อนออกไปอบรมเนาะเราก็มีส่งสินค้าให้กับลูกค้าทุกๆวันนะคะทุกคนรู้ไหมคะว่าในกล่องนี้คืออะไรนะคะเป็นสมุนไพร Bugarin นะคะเดี๋ยวเอารูปให้ดูค่ะแบบนี้ค่ะทุกคนแบบนี้เลยนะคะ Bugarin ของเรานะคะก็คือจะมีทั้งหมดนะคะ10ซองใน1ซองจะมีทั้งหมด4เม็ดนะคะทุกคนคนที่ทานได้เช่นคนที่มีอาการปวดข้อปวดเอวนะคะปวดเข่านะคะเดินไม่ได้นานละนะคะก็สามารถทานได้นะคะแล้วก็ใครก็แล้วแต่นะคะที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะร้าวถึงสะโพกแบบนี้ค่ะมีอาการชามือชาเท้านะทานได้ค่ะทุกคนนะคะถ้าไปกินตัวไหนแล้วนะคะไม่หายก็แนะนำตัวนี้เลยนะเพราะว่าแฟนของฟีฟ่านะคะหรือไม่ก็คนในครอบครัวเองนะคะเป็นมาแล้วอาการเหมือนที่คุณกำลังเป็นเลยนะลูกค้าที่รักนะคะแล้วทานตัวนี้ค่ะทุกคนอาการตอนนี้ดีขึ้นแล้วตอนนี้คือหยุดทานนะคะหายแล้วสามารถหยุดทานได้นะคะโอเคถ้าอยากได้ทุกคนติดต่อมาทางช่องทางนี้หรือไม่กดตะกร้าได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ